มาลองนะ โอ้ยได้ยิน intro กันซะแล้วใหม่มากๆใหม่มากๆนะครับกลัวว่าหลายๆคนต้องร้องไม่ได้แน่แต่ถ้ามันขึ้นว่าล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 าให้บอกว่า โอ้ไม่รู้ใจกันเลย Dunkin' สิ Dunkin' Dunkin' นะครับเอาเดี๋ยวขอซ้อมน้องๆด้านนี้ก่อนดีกว่าถ้าพี่ร้องว่าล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 าให้น้องๆตะโกนว่า Dunkin' โอเคป่ะ โอเคป่ะทำให้ได้ป่ะโอ้คนนี้น่ารักมากอะไรนะ โอเคเยี่ยมมากครับ Dunkin' นะครับโอเค มา รักได้อีกครับ โอ้ย นายไม่ให้ความร่วมมือกับเราเลยอ่ะลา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  Dunkin' Dunkin' ลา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  รักให้ไปแล้วจะถูกใช่ไหมชาตินั้นมันยังไม่พอฉันจะขอมาจากให้เธอทุกวัน รู้ว่าเธอชอบที่สุดคนรักฉันไม่ขอก็ใจละกันแค่เธอรักมาหน่อยที่มันมากไปพี่พี่ด้านโน้นช่วยร้องด้วยนะครับ ไม่ต้องอายน้องๆครับร้องเสียงดังได้ ยังมีเธอตั้งอีกไม่น้อยก็มันยังได้อีกได้อีกรักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอต้องเดือดร้อนก็ยังจะให้อีกให้อีกฉันมีใจเกินร้อยแค่นี้เธอยังน้อยไป Dunkin' นะ Dunkin' ลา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  ลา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 เอาไป จ้าละ Dunkin' ลาลา ลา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  ฉันก็ล็อกเอาไว้ให้เธอแค่อย่าเผลอไปอยากได้ใจของใคร รู้ว่าจะชอบเอาคนไหนก็ ไม่ได้พอไม่ต้องขอมันต้องให้เธอเข้าใจ เพราะความรักของฉันไม่จำกัดให้ แค่รอรับจากฉันเรื่อยๆไป ให้ดังกว่านี้อีกได้ไหม ก็มันยัง ได้รักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอต้องเดือดร้อนก็ยังจะให้ให้ฉันมีใจเกินร้อยแค่นี้เธอยังน้อยไป น้องชื่ออะไรครับ อะไรนะ เปา เปาลุกขึ้นเต้นกับพี่หน่อยได้ปะอ่ะ โยกโยกโยกชอบเต้นปะ ไม่ชอบเต้นอ่ะโอเคยืนเฉยๆก็ได้ยืนรอๆถ่ายรูปกัน เพราะควา รักของฉันไม่จำกัดให้เธอหมดเลยไม่ให้คนไหน เธอความหล่อให้เพื่อนๆดูเดินเดินเป็นนายแบบ ยังมีเธอตั้งอีกไม่นานก็มันยังได้อีกได้อีกรักเธอได้อีกตั้งเยอะสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับเธอต้องเลื่อนลอยก็ยังจะให้อีกให้อีกฉันมีใจอีกเกินร้อยแค่มีเธอยังน้อยไป ก็มันยังได้อีกได้อีกรักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่จริงให้เธอต้องเลื่อนลอยก็ยังจะให้อีกให้อีกฉันมีใจอีกเกินร้อยแค่มีเธอยังน้อยไป นี่นะ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณให้นายแบบแล้วก็นักร้องรับเชิญของเราวันนี้ด้วยครับ Thank you thank you น่ารักมาก เดินกลับไปที่นั่งถูกปะครับโอเคเยี่ยมมาก วันนี้เราก็ได้ชื่อใหม่แล้วนะครับน้ำจิ้มโดนัทนั่นเอง Dunkin' Donuts นะครับก็เอานี้ขอบคุณ Dunkin' ด้วยทำให้นัทได้มาเจอน้องๆครับวันนี้อีกคนมายัง
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เออ
จริงแล้วจริงแล้ว ทุกคนไม่ได้มาช้านะครับคือนัทนัทมาก่อนแล้วแต่นัทมีปัญหานิดนึงคือว่าแบกสะพายกระเป๋าแล้วเสื้อมันขาดอยู่ตรงนี้ก็เลยลงมาจากรถไม่ได้สักทีนะครับก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้นกับปั๊มช่วยเอาเสื้อมาให้หน่อยนะครับก็เลยทำให้สองคนนี้ช้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมคนผิดมันอยู่ที่คนนี้แหละจริงๆแล้ว มาแก้ตัวให้นะแก้ตัวให้นะ <laughs> อ่ะพร้อมจะพบกับต้นหรือยังครับ
อ่ะทำไมเงียบกันหมดเลย